แล้วก็ comp ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง comp เวอร์ชันใหม่นะครับ เพราะว่า Jhin Reroll เมื่อก่อนเราเคยเล่นกันแบบเวอร์ชันของ6 Juggernaut หรือไม่ก็เป็น4 Juggernaut 4 Luchador อะไรแบบนั้นใช่ไหมแต่ช่วงนี้คือไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าหมีมันโดน nerf ไป แล้วก็ตัวของ Luchador มันโดน nerf ไปนั่นเองนะ comp ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นของ Jhin Reroll เวอร์ชัน5 snipe 4 Protector นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะ roll มอไฟจินแล้วก็ตัวของซีเวียเป็นหลักนะ ที่ผมให้ roll มอไฟแล้วก็ซีเวียเป็นหลักเพราะว่าเราจะเอา value ของเดอะคูที่มันจะให้ roll ฟรีของเรา แล้วก็ถ้าเกิดเรากด roll อ่ะมันจะได้เวลด้วยนะมาใช้ประโยชน์นะครับ ตัวของเดอะคูนะ ช่วงแรกอะที่ผมจะแนะนำเลยก็คือเราควรจะ roll ตัวเดอะคูให้เป็น 3 ดาวให้ได้อย่างน้อย 1 ตัวก่อนนะครับ ซึ่งมันมีแค่ 2 ตัวแหละ คือทำให้ได้ตัวหนึ่งก่อนนะทุกคน แต่ดีสุดจะเป็นตัวของมอไฟนะ แล้วก็ไปขึ้นเวล6 roll จินต่อนั่นเอง ก็เดี๋ยวมาอธิบายเป็นทีละขั้นตอนเลยละกันนะครับ อันนี้ก็คือผมพยายามเก็บตัวมอไฟแล้วก็ซีเวียไว้ให้ได้เยอะๆก่อนนะ ผมจะ slow roll ตอนที่เลเวล5ก่อนนะครับ แล้วก็หา 3 ดาวให้ได้อย่างน้อย 1 ตัว ซึ่งดีสุดก็อย่างที่ผมบอกเลยครับมอไฟดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะทำให้บอร์ดเราแข็งแล้วก็ตัวหลังเรามันมี damage อยู่แล้วนะครับ จาก snipe อ่ะเราต้องการตัว frontline ที่มันถึกๆนั่นก็คือมอไฟนั่นเองนะ ก็คือทำ3ดาวก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเวล6 roll แล้วตอนที่เราทำตัว 3 ดาวได้ใช่ไหมจากตัวเดอคูอ่ะมันกด roll แล้วเราจะได้ EXP 1 หน่วยด้วยนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถขึ้นเวลไปเล่นพวกตัว4บาท 5 บาทได้ง่ายมากยิ่งขึ้นจากเวอร์ชันก่อนนะ เมื่อก่อนเราจะ roll จินปกติกับไอตัวของมอนโดใช่ไหม แต่นี่เรา roll มอไฟกับจินนะครับมันแล้วก็ซีเวียเนี่ยมันทำให้ value การ roll เนี่ยของเรามันเยอะกว่าเวอร์ชันก่อนนั่นเองนะ แล้วทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าผมไม่ได้กดอัพเวลเลยนั่นเองก็คือตัว reroll 1บาท เราจะ roll ตอนเลเวล4ที่ stage 3-1นะครับ พยายามทำเงินมาให้ดีที่สุดนะ แล้วก็มา roll ดาวในช่วงเนี้ยเพื่อที่จะทำ3ดาวนะครับ หรือไม่ก็หาแบบให้ได้เยอะที่สุดแล้วค่อยไป slow roll ตอนเวล5ก็ได้นะ แต่คือดีที่สุดก็ควรจะ 3 ดาวตอนนี้แหละครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ดวงอะเนาะ ดีที่สุดก็ 3 ดาว แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ไป slow roll ตอนเลเวล5ก็ได้นะครับ อันนี้ไอเทมที่ผมได้มานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมก็เลยคิดว่าทำเป็นกุนซูให้จินละกัน ส่วนไอเทมจินที่ผมจะแนะนำก็เราจะไม่ใส่เป็นกุนซูแล้วนะครับ เพราะว่าบอร์ด snipe อ่ะมันโคตรแรงแล้วเว้ย เราไม่จำเป็นต้อง scaling จากกุนซูอะไรเลย แล้วบวกกับกุนซูโดน nerf มาด้วยเนาะ เราจะใส่เป็น IE แล้วก็ เจาะเกาะนั่นก็คือ Last Whisper อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Cycle Fail นี่แหละครับ ก็จะเป็น 3 ชิ้นนี้นะ ที่ผมแนะนำให้ใส่ IE เพราะว่าดาบอะที่เราจะเอาไปทำ Deathblade อะมันต้องเอาไปใช้กับตัวอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นวารัสเอยหรือว่าอะไรเอยนะ เลยไม่แนะนำให้จะทำเป็นตัวของ I Deathblade เท่าไหร่ก็แนะนำเป็น IE ซะดีกว่าเนาะโอเคครับงั้นที่ 2 ผมหยิบเป็น Alda Shimmer นะ เพราะว่าผมจะเอาตัวของไอเทมแท้งที่ ชื่ออะไรนะโมกุเมลนะครับเอามาให้มอไฟนะเพราะว่าตัวเนี้ยตอนเนี้ยบอร์ดผมอะไม่ค่อยมีของแท้งเลย ผมน่าจะหยิบเป็นโมกุเมลแหละ ตอนแรกก็แอบลังเลว่าจะหยิบเป็นโกคอลเลกเตอร์ดีไหมแต่คือโมกุเมลมันน่าจะดีกว่าเยอะเว้ยทุกคนแอบลังเลนะตอนนี้ แต่จริงๆคืออยากทำ IE ให้จินมากกว่าเพราะว่า damage มันจะได้แบบโป้งป้างไปเลยอะคีแบบโอกาสคีนี่น่าจะ100 เปอร์แต่อันนี้คือของที่ผมได้มามันไม่ค่อยดีเว้ยผมเลยต้องทำจำใจทำเป็น item กุนซูนะเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ให้ตัวอื่นในช่วงท้ายเกมก็ได้จิงเอยอะไรเอยนะครับก็ใส่ไปก่อนก็ได้แต่จินคือถ้าเกิดเป็นของ 3 ชิ้นที่ผมพูดไปมันจะดีที่สุดนะอันนี้คือผมก็ roll เรื่อยๆนะ slow roll นะครับได้มอไฟมา 5 ตัวและ slow roll ที่เลเวล5ก่อน แล้วถ้าเกิดมอไฟหรือไม่ก็ซีเวีย3ดาวเมื่อไหร่เราก็จะไป roll ตอนเวล6ต่อนะครับแล้วถ้าเกิดเราไป roll เวล6อ่ะเราก็มีโอกาสที่จะเจอตัวเดอะคูอยู่แล้วไอตัวของซีเวียหรือไม่ก็มอไฟเรามีโอกาสจะทำ3ดาวได้อยู่แล้วนะที่เลเวล6นะครับเพราะว่าความสามารถของเดอะคูถ้าเกิดเรา roll ได้3ดาว1ตัวแล้วอ่ะมันจะไม่ลดเปอร์เซ็นต์ในการเจอตัวของเดอะคูนะครับก็คือขึ้น6ไปขึ้น7ไปยังไงก็เจอตัวเดอะคูแบบเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าแบบ ตัว1บาทอื่นๆแน่นอนเนาะโอเคอันนี้ผมก็ slow roll เรื่อยๆนะได้มอไฟมา 6 ตัวนะครับแล้วผมก็เลยกดต่อนะเผื่อมีแบบโอกาสเจอเพิ่มนะครับแล้วเจอเป็นจินเพิ่มไงอันนี้ผมก็น่าจะไปต่อแล้วเจอจิงเพิ่มมาด้วยตรงนี้นะครับก็เก็บไว้นะเพราะว่าจิงเราใช้นะครับโอเคไม่เจอเพิ่มแล้วก็ได้มาอย่างละ 6 ตัวตรงนี้นะครับอันนี้คือจินค่อนข้างจะออกเยอะนิดหนึ่งนะแล้วผมลืมพูดไปเลยว่า augment แรกผมหยิบมาเป็น augment ของตา sniper นะครับก็คือจะเพิ่ม damage ให้ตัว snipe นั่นแหละมันจะมี damage เสริมมามันไม่ได้เพิ่ม damage นะครับมันจะเป็น damage เสริมมาผมจำชื่อไอ้ augment นี้ไม่ได้นะครับต้องขออภัยนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ roll hit ตอนไหนนะซึ่ง timing ที่ดีที่สุดก็คือเราจะ roll ให้ hit ตัว 1 บาทก่อน stage 4นั่นเองนะครับแล้วบอร์ดเราตอนนี้คือค่อนข้างแข็งเลยนะก็เพราะว่าเรามีตัว 2 ดาวค่อนข้างเยอะนะครับในบอร์ดเรากด roll ไงแล้วก็ในรอบวงนี้ผมหยิบมาเป็นดาบนะครับบอร์ดเรามันใช้ดาบค่อนข้างเยอะนะเราต้องไปทำของให้ตัว late game ด้วยนะครับนั่นก็คือวารัสนะเราควรจะมีเป็นโชจิน IE Cycle Fail ให้มันนะครับหรือไม่ก็โชจิน IE อะไรก็ได้แต่อย่างน้อยควรจะมี IE ให้ตัวของวารัสนะครับและในรอบนี้ผมเจอเป็นตัวของมอไฟเพิ่มนะครับผมก็เลยน่าจะ roll เพิ่มไปนิดหนึ่งแล้วเจอเพิ่มไงผมก็น่าจะไปต่อนะครับตรงนี้ขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับมอไฟเราและเรียบร้อยมอไฟ3ดาวไปแล้วผมก็น่าจะหยุด roll แล้วผมก็จะขึ้นเวล6แทนนะครับไป roll ที่เวล6ต่อเพราะว่าหลังจากเนี้ยเรา roll อ่ะเราจะได้เงินเพิ่มมาอีก1บาทนะครับจาก value ของ The Crew นั่นเองนะคือเหมือนเราคิดโง่ๆก็คือเหมือนเรากด roll รอบละบาทอ่ะเพราะว่ากด roll 1ทีเราได้เวล1หน่วยด้วยไงทุกคนมันก็หาร2ใช่ไหมล่ะมันก็คิดโง่ๆก็คือมันกด roll รอบละบาทอะเนาะ <laughs> โอเคมันถึงแบบไป cap board ที่เวล9ได้ดีกว่าแบบเวอร์ชันเก่านั่นเองอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ โอเคนี่ผมก็ได้เป็น power up เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับก็ใส่จินเลยที่ผมจะแนะนำก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนั่นคือ Aztec KO นั่นเองก็แนะนำนะดีที่สุดสำหรับจินแล้วนะครับแต่ก็ไม่เจอว่าเป็นอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับ damage อ่ะแล้วก็ตัวของมาไฟอ่ะผมแนะนำให้ใส่ power up มันไว้ก่อนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับช่วง stage 2เลยดีที่สุดผมแนะนำเป็นไอ power up ที่ชื่ออะไรนะ Max Vitality อะไรนี่แหละครับที่มันจะเพิ่มเลือดไปเรื่อยๆครับสเกลเลือดไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราแบบยืนได้ในบอร์ดได้นานอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มเลือดขึ้นเรื่อยๆให้ตัวมอร์ไฟนะอันนั้นจะดีที่สุดนะครับที่ผมจะแนะนำนะแต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ใช้เป็นพวก stand alone อะไรพวกนี้ก็ได้ครับที่มันเกี่ยวกับการเพิ่มเลือดอะเพราะไอเทมเราจะมาออกเป็น BIS ของมอร์ไฟที่ผมจะแนะนำก็ลืมพูดไปเลยเนาะก็คือตัวของกากอย Warmog อีกชิ้นหนึ่งก็อะไรก็ได้นะครับเป็นBubble Vest ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ meta กายภาพมันมาแรงนะมอร์ไฟเรามันเป็นแท้งเดียวนะครับ ออกเป็นตัวของ Bubble Vest ก็ค่อนข้างจะดีนั่นเองนะโอเคส่วนในรอบวงเอ้ยใช่รอบวงครับพูดผิดรอบ creep อันนี้คือได้ของมาค่อนข้างแย่เลยนะออก Tear มาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมไม่ได้อยากได้ Tear ผมอยากได้ดาบมากกว่านะแต่ตอนนี้ขึ้น 6 มากด roll ก็ใกล้จะครบซีเวีย3ดาวแล้วนะครับขาดแค่ตัวเดียวเองผมน่าจะใจเย็นก่อนแล้วกันเรา slow roll ได้เรื่อยๆครับเพราะว่ามอไฟเรา3แล้วอะบอร์ดเรายืนได้แน่นอนแล้วผมเปิดเป็น snipe 4ได้แล้วนะครับตรงนี้คือแรงแน่นอนครับตัว snipe คือแม่งโคตรแรงเลยเว้ยถ้าเกิดเปิด5เนี่ยโอ้โหแล้วผมทุบของแม่งออกมาเป็นกุนซูอีกชิ้นหนึ่งบวกล็อตไอ้เหี้ยกูปวดจะปวด <laughs> ตอนที่ผมเล่นนะผมน่าจะร้อนร้อนเลยแหละเพราะว่าไอเทมแม่งค่อนข้างจะแย่นะครับเนี่ยกุนซูแม่งออกมาโคตรเยอะแล้วมีล็อตเพิ่มมาอีก comp เรามันต้องการดาบกับหมัดเยอะเว้ยเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่ามีทั้งทำของให้จินเนาะแล้วก็ทำของให้วารัสท้ายเกมด้วยแม่งใช้แบบดาบกับหมัดเยอะมากๆนะแม่งได้มาเป็นธนูกับล็อตโคตรเยอะค่อนข้างหยาบนะครับอันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยหาที่ทุบมาไอ้นี่เอาแล้วกันเปลี่ยนเอานะครับแต่ก็แนะนำจริงๆนะคือจินควรจะมีของ3ชิ้นอย่างที่ผมพูดไปนะครับมันถึงจะแรงที่สุดนะ โอเคเดี๋ยวก็มาดูเป็น augment สุดท้ายกันดีกว่าว่าผมจะหยิบอะไรนะครับซึ่งผมแอบเล็งเป็น Gas Cannon แน่นอนเพราะว่าบอร์ดเราตัวหลังมันเยอะอยู่แล้วนะครับซึ่งมันคือบอร์ด snipe อะลดเลือดไป10หน่วยแรกกับ damage amp 20คือแม่งจะแรงขึ้นแบบเยอะมากๆเนี่ยครับก็นั่นแหละจัดมาเลยและเรียบร้อยนะครับตรงนี้คือผมฮิตซีเวียไปแล้วเห็นไหมพอผมกด roll ปั๊บมันก็จะได้เงินไม่ได้ได้เงินครับพูดผิดได้เวล1หน่วยด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเรา roll ครบ2ตัวเนี้ยไอตัวของเดอะคูเราจะได้ roll ฟรีเพิ่มอีก turn ละรอบเลยนะมันค่อนข้างจะได้ value จาก The Crew เยอะนะครับมันเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ value มันจะดีกว่าเวอร์ชันเก่านั่นเองเพราะว่ามันมีตัว The Crew มาช่วยในการ roll นั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้จินผมขาดอีกแค่2ตัวนะครับแล้วก็ได้ roll ฟรีจากตัวของ The Crew เรื่อยๆด้วยคือ value เราโคตรดีตรงนี้คือขึ้น9ได้แน่นอนด้วยและเรียบร้อยครับจิน3ดาวไปแล้วหลังจากนี้ก็เก็บเงินขึ้น9ไปครับยาวๆเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วบอร์ดเราค่อนข้างจะฮิตนะครับแต่ผมแนะนำให้เก็บตัวของเคสลินไว้ก่อน1ตัวนะเพราะว่าถ้าเกิดเราขึ้น7อ่ะเราจะลงเป็นตัวเคสลินให้มันเปิดเป็น5 snipe นะครับหรือไม่ก็ลงเป็น4 Protector ก็ได้นะซึ่งตัว Protector ที่เหลือก็จะมีเป็นตัวของเคซันเต้แล้วก็เนโกะอีกตัวหนึ่งก็จะคือไอลาคานนั่นเองนะครับก็จะเป็น3ตัวนี้นะ Protector นะครับ4 Protector แล้วก็มอร์ไฟอีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็น4 Protector นั่นเองนี่ผมก็เก็บเงินนะครับยาวๆไปขึ้น9หาตัวของ วรัตให้เจอ 2 ดาวได้ เรามีโอกาสที่จะชนะล็อบบี้นี้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าวรัตท้ายเกมคือแม่งลบแผงหลังได้ดีมากๆนะส่วนในเราวงนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับดาบสำคัญมากๆก็เลยหยิบดาบมานะแต่นี้ผมลืมเก็บเคสลินมาเลยนะครับไม่เจอเคสลินเลยผมน่าจะกด roll สักที2ทีมั้งเพราะว่าจะหาเคสลินนะครับไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะก็คิดอยู่ว่าลงอะไรไปก่อนดี roll เพิ่มแล้วกันนะครับอ่ะเรียบร้อยครับเจอเคสลินแล้วตรงนี้ก็เปิดเป็น5 snipe ได้แล้วนะครับก็โคตรจะแรงเลยบวกกับมี gas cannon ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจินเรามันจะทรงประสิทธิภาพที่สุดหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นแหละเพราะว่าผมไม่มีไอเทมที่ BS ที่สุดสำหรับจินนะใส่เป็นกุนซูตอนนี้คือมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วครับสำหรับจินอ่ะใส่เป็นตัวของจอเกาะมันจะดีกว่า แล้วบอร์ดผมก็ขาดจอเกาะด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มอไฟผมก็ยังขาดกากอยด้วยก็ <laughs> ขาดหลายอย่างนะ เดี๋ยวมาลุ้นในรอบ creep ของ stage 4ดูแล้วกันว่าผมจะได้ของที่ต้องการไหมนะ และเหมือนผมจะแพ้นะครับ เพราะว่าไอเทมเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมอไฟเรามันยืนไม่ได้นานเท่าที่ควรนะ จริงๆก็สามารถเปิดเป็น4 Protector ก็ได้นะ เพราะว่าจิน 3 ดาวตอนนี้มันสามารถแบกได้แล้ว แต่ว่าผมลืมเก็บพวกตัว Protector มาเลยเว้ย ก็เลยต้องเปิดเป็น5 snipe ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนเป็น5 snipe ตอนเลเวล9ก็ได้นะครับ จริงๆอะเปิดเป็น4 Protector ผมแนะนำว่ามันจะดีกว่านะ แต่ว่าในอันนี้คือผมไม่ได้เก็บไอ้พวกตัว Protector มาเลยนะครับทำให้ผมเปิดไม่ได้นะมอไฟเราก็เลยเป็นแท้งเดี่ยวที่ของไม่ค่อยจะครบตรงนี้นะครับแล้วตอนนี้คือผมไม่ได้เป็นกากอยมอไฟนะ ก็เลยน่าจะต้องจำใจหยิบเป็นผ้าคลุมมาเพื่อที่จะทำ recall แทนนะครับ น่าจะทำเป็น recall แทนแหละ อันนี้บอกว่าเดี๋ยวมาทุบไอเทมกันนิดนึง โอเคได้อยู่นะครับ ออกมาเป็น Deathblade ให้เรา เดี๋ยวผมเปลี่ยนของให้จินเลย เพราะว่าจินเราอยากได้เป็น damage แบบยิงโป้งๆไปเลยนะครับ ผมไม่ได้อยากได้ไอเทมแบบ scaling เท่าไหร่นะ เพราะว่าบอร์ดเรามันแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องการแบบรอ scaling อะไรขนาดนั้นนะแล้วบวกกับแท้งเราตอนนี้ค่อนข้างน้อยนะ มีแค่มอไฟตัวเดียวเองนะครับ ก็เลยต้องทำเป็นไอเทมแบบนี้ไปก่อนนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ผม roll hit ครบทุกตัวนะครับ ก็คือได้เป็นวรัต2เคซันเต้2เมื่อไหร่อ่ะจะมีคนเอาเราลงไหมนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าคนในล็อบบี้นี้ก็สามารถทำอะไรเวอร์ๆได้เลยครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าไอ้เวอร์ๆที่ผมบอกเนี่ยมันจะคืออะไรนะครับ อันนี้ผมก็ขึ้นเวล8มาได้แล้วนะ เห็นไหมเราบอร์ดเราโคตรรวยเว้ยทุกคน ไอตัวของเดอะคูแม่งให้ value เราโคตรดีนะ กด roll ได้เวลแล้วก็ได้ roll ฟรีด้วยเออเนี่ยเห็นปะทุกคนผมก็เลย roll แวะ roll นิดนึงเพื่อที่จะหาเคซันเต้มานะครับทำให้จินเราสามารถเปิดเวทได้ แล้วก็จะทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นจากบอร์ดเรานั่นเองนี่ผมก็คิดแล้วว่าเปิดเป็น 4 Protector ดีไหม แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเก็บเงินขึ้น9ไป roll ทีเดียวดีกว่านะ ไปหาวรัตแล้วก็เคซันเต้2ดาวให้ได้ดีกว่านะครับ แต่บอกเลยว่าเคซันเต้ช่วงนี้คือไปได้หลาย comp มากๆนะครับ ค่อนข้างจะหายากนิดหนึ่งนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับเกมนี้เคสเต้มันจะเป็นแท้งรองของเรานะรองจากไอตัวของมอร์ไฟนะครับถ้าเกิดได้เคสเต้2ดาวมีของให้มันอ่ะมันจะยืนได้นานพอควรเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละคนใช้เยอะนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับเกมนี้ แต่ว่าตอนนี้บอร์ดเราก็มีโอกาสแพ้อยู่นะครับเพราะว่าบอร์ดคนอื่นเขาก็ฮิตเหมือนกันนะก็ถ้าเกิดขึ้น9ได้ผมเปิดเป็น4 Protector ได้บอร์ดเรามันก็จะแข็งมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ผมตัดสินใจน่าจะขึ้นเลยหรือเปล่ารอบนี้เงิน60กว่าบาทเนี่ยเรามี roll ฟรีอีก3รอบครับไปเลยไหมคิดอยู่นะครับน่าจะไปแหละผมรู้ตัวดีครับไปครับแล้วก็ลงเป็นเนโกะไปนะครับเปิดเป็น4 Protector ได้เรียบร้อยนะติด Star Guardian คู่จริงด้วยนะครับแล้วเจอเป็นวารัสเรียบร้อยตรงนี้ก็ใส่แทนเคสลินไปเลยครับเคสลินนี่เราไม่ได้ใช้นะขายทิ้งไปนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวถอดของให้ตัวของวารัสแทนนะใส่เป็น กุนสู้แล้วก็ IE ไปแทนแต่จริงๆวารัสใส่เป็นโชจินจะดีกว่านะแต่ผมหาไม่เจอครับผมก็เลยต้องทำใจนะครับเอาแบบนี้มาก่อน <laughs> อันนี้ผมตัดสินใจให้เปลี่ยนของไอตัวของมอไฟนะเพราะว่าไอคนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่เล่นกายภาพหมดเลยผมเลยใส่เป็นมอไฟ2บัมเบิลเวสไปเลยนะครับให้มันแบบถึกๆที่สุดไปเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึกอย่างที่ผมโม้หรือเปล่านะครับหลังจากนี้เห็นปะมอไฟเรายืนได้นานขึ้นนะครับจาก4 Protector ด้วยมันได้โล่เยอะเนาะแล้วตัวหลังเราก็จ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับบานนี้สายาคือค่อนข้างจะ cap board อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโหคิดค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาลงไหมนะครับจินเรายิงไปเข้าถึงตัวของไอ้นี่ได้แล้วนะครับและยิงนัด <laughs> ถ้าเกิดจินผมได้ลั่นนะสุดท้ายเมื่อกี้คือฝั่งตรงข้ามไม่รอดแน่เว้ย <laughs> นิดเดียวเองนะโอเคฝั่งตรงข้ามเขารอดไปนะครับเดี๋ยวก็น่าจะ roll ต่อนะหาวรัต2ให้ได้นะครับได้ roll ฟรีทุก turn อยู่แล้วอ่ะคือเหมือนรอบละ3 บาทอ่ะ <laughs> คือเราโคตรรวยนะครับตัวของเดอะคูนี่แจกเงินเราโคตรดีโอเค roll ครับเจอไหมได้จิงแพรมาตรงนี้บ้าไม่ได้ใช้นะครับช่วงนี้ตัวของลูชดอมันโดน nerf ไปอะไอตัวพวกนี้เลยค่อนข้างจะหายไปนิดนึงนะมีเมอร์อะไรพวกนี้ครับแต่บัมมันก็ยังไปได้ทุก comp อยู่ดีนะไม่จำเป็นต้องเปิดเป็นลูชดอ4อะไรแบบนั้นแล้วครับบัมคือเปิดแค่2มันก็เอามากันตายก็เก่งแล้วครับไปเล่นกับบอร์ดไหนก็ได้นะบัมขอให้มันติดแบชชั่นติดลูชดอสักหน่อยคือแม่งเก่งแล้วเว้ยทุกคนแล้ว spoil เลยคลิปหน้าผมจะมีบอร์ดของวารัตฟาส9มาให้ดูอีกแล้วนะครับแล้วก็ทำเป็น5บาท3ดาวได้ด้วยอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ใช้เป็นไอ้นี่แหละครับวารัตแบกนี่แหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนั้นมันจะตึงขนาดไหนนะบอกเลยว่าวารัตแม่งเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับในช่วงนี้นะคือบอร์ดไหนมีวารัตเนี่ยบอร์ดนั้นคือแม่งเก่งแน่นอนนะครับคือมันเป็นตัวลบแผงหลังค่อนข้างเก่งแหละอย่างที่ผมบอกไปแหละ โอเคนี่ผมก็ได้จิง2ดาวมานะ roll ต่อนะครับใจคืออยากได้วารัส2ตอนนี้แล้วก็อยากได้ตัวของเคซันเต้2ด้วยบอร์ดเราก็จะฮิตสุดๆไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน power up ให้ตัวของมอไฟนิดนึงไม่เจออะไรที่ต้องการเลยหยิบเป็นซับเบิลมาดีไหมคิดอยู่นะครับแต่ Unstoppable อ่ะมันมีโอกาสที่จะมอไฟมันจะพุ่งไปข้างหลังแล้วมันจะปล่อยให้ตัวฝั่งตรงข้ามมากระทืบ backline เราได้นะอันนี้ต้องคอยระวังนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเกิดไม่ดีเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยน โอเคแล้วรอบนี้ผมเจอเป็น Last Whisper เรียบร้อยนะครับ ของที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเล่นบอร์ดกายภาพยังไงตัวของ Last Whisper หรือว่าเจาะเกราะอะไรแบบนี้ควรจะมีอยู่แล้วนะครับ ไม่งั้น damage เรามันจะหายไปค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคครับ roll ต่อนี้ขอวารัส2ดาวหน่อย ไม่ก็เคซันเต้2ดาวครับสักตัวหนึ่ง โอเค ได้วารัสแพ้มานะครับ และเหมือนจะไม่เจอนะ อันนี้คือกด roll ไป roll มานี่เงินผมไม่ใช่เดี๋ยวพูดว่าเวลผมนี่ขึ้นมา 28 หน่วยแล้วนะ เรามีโอกาสขึ้น 10 ได้เลยนะเนี่ย และขึ้น 10 ไปลงไซล่าคือบอร์ดเราจะค่อนข้างแบบโคตรบ้านะครับ แต่ก็ รอบนี้ไม่น่าจะทำได้นะ รอบนี้ผมน่าจะแค่บอร์ดแบบปกติแล้ววารัส2เฮซันเต้2อะไรแบบนั้นพอ เพราะว่าเกมมันน่าจะจบก่อนนะ เหลือแค่ 3 คนสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้เราเจอเป็นบอร์ดของ Duelist นะครับ ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปเลย Duelist อูเดียคอร์ซอลนะครับ คือแม่งโคตรถึก เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวไหมนะครับ และเหมือนจะแพ้ด้วยตรงนี้ยังไงจินเราได้ยิงแอดไหมจินไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าแอดเขาใส่ Edge of Night ด้วยนะไอบอลนี่เองนะครับนึกว่าใคร <laughs> โอเคก็แพ้ไปนะครับ fight นี้ และฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเก็บคาม่า3ดาวนะครับอันนี้คือผมต้องตัดตัวแล้วนะ มี 7 ตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาคาม่า3ได้นี่เรามีโอกาสที่จะไม่ไหวค่อนข้างจะสูงนะครับ และเหมือนเราจะแพ้ fight นี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยโดนเข้าถึงแผงหลังเฉยเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องแก้ position นิดหนึ่งนะ เพราะว่า วางแบบนี้คือโดนไอตัวของจาวานโดดมา ทับหน้านี่คือแพ้ได้เลยนะครับเนี่ยผมเลยน่าจะต้องแก้ position นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมี trick ในการแก้ของตัวจาวานยังไงนะ อันนี้น่าจะเป็นรอบวงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็หยิบเป็นอะไรดีไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยแต่ละอย่างน่าจะเอาเป็นของแท้งนะครับไอ้นี่แล้วกันคาวกาดละมั้งน่าจะดีสุดแล้วนะครับ ก็อ่ะโอเคคาวกาดแล้วกัน อย่างอื่นคืออะไรก็ไม่รู้นะครับของเวททั้งนั้นแล้วก็มี spat ด้วย ซึ่งบอร์ดเราไม่ได้ใช้ spat นะ เออก็เลยไม่เอานะครับแต่จริงๆก็เอา spat มาได้นะ เอาไปผสมกับล็อตทำเป็นตาซากาเดียนก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วครับทุกคน โอเค อันนี้ผมขอ เคสเต้2ดาวหน่อยได้ไหมวารัสผม2ไปแล้วนะ ลืมบอกนะครับ ก็เจอระหว่างทางอ่ะผมก็กด roll เรื่อยๆอ่ะอยากจะเจอคาม่าเขานะครับ เพราะว่าอยากจะตัดนะ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามทำได้นี่ค่อนข้างหยาบนะครับ เหมือนจะขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นด้วย <laughs> โอ้โห แย่แล้ววะถ้าเกิดซีบาน3ดาวก็เรามีโอกาสที่จะแพ้ได้อยู่นะครับ อันนี้ผมต้องแก้ position นิดหนึ่งนะ เอาตัวของ พวกเนี้ยไปออกันไว้จุดเดียวเลยนี่ แล้วก็ขยับพวกตัวเป็น carry หลักเราออกมาให้มันห่างๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเจอบอร์ดนั้นคือไอจาวาเนี่ยมันโดดไปกลุ่มใหญ่ๆ มันจะเข้าไปทางไอ้ที่ผมวางนากับวางจิงไว้แน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะ โอเคอันนี้เจอเป็นบอร์ดไอบอลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาตัว carry มาวางใกล้ๆกันแบบนี้ก็เป็น position ที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเราจะเน้น burst แบบตัวฝั่งตรงข้ามให้ตายไปเลยแบบไม่ต้องแยกกันอะเอาแบบอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็ burst ให้ตายไปเลยครับ เนี่ยเห็นปะเราชนะบ้านนี้ได้เลยนะเห็นไหมเนี่ยครับก็เป็น position ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าเกิดเจอแบบ match up แบบนี้นะ เดี๋ยวดูนะครับจาวานเขาน่าจะโดดไปฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมโดดไปฝั่งขวาผมนะครับเขาไม่ได้โดดมาฝั่งที่จินกับวารัสอยู่นะครับทำให้สองตัวนี้จ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วทำให้ผมน่าจะชนะ fight นี้ไปได้หรือเปล่านะเคซันเต้เรายังค้ำให้อยู่นะ จินกับวารัสเราก็จ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับ และเรียบร้อยครับชนะไปได้ และเหมือนฝั่งตรงข้ามจะยังไม่ตายนะครับ เลือดเหลือ4แล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามรอดรอบ creep ไปได้มีโอกาสที่จะฮิตตัวของคาม่า3ดาวค่อนข้างเยอะนะนี่ผมต้องรีบโลหาก่อนนะครับเพราะว่าอยากจะตัดนะ เหมือนไม่เจอนะครับวันนี้ ฝั่งตรงข้ามขาดตัวเดียวเท่านั้นนะแล้วเหลือใน pool 2ตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะฮิตหรือเปล่าแล้วผมจะแพ้หรือเปล่านะครับในเกมนี้ แล้วตอนที่เล่นอยู่ตอนนั้นคือไอบอลแม่งประกาศข่าวดีผมเฉยเลยครับว่าฝั่งตรงข้ามแม่งได้ตัวของคาม่ามาจากในรอบ creep 3ดาวไปแล้วครับ ไอ้ <laughs> กูจะหลุด ไอบอลมันบอกผมเลยว่าตอนที่ผมเล่นกันอยู่นะไอบอลมันบอกเลยว่าเนี่ยมันเก็บของที่ได้จาก creep อะแล้วแม่งออกมาเป็นคาม่ารวมร่างกันกลายเป็น3ดาวไปเลย <laughs> คือ what the fuck อะไรวะเนี่ยโอ้โหไอ้ให้ฝั่งตรงข้ามแม่งดวงดีเกิน แล้วอันนี้คือ fight สุดท้ายแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถชนะฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะครับเขาเล่นเป็น7 mech นะ อันนี้คือ position แบบเดิมครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลย พยายามเบี่ยงเอาให้ไอจาวานไปล็อกเป้าทางขวาเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ยังไงมันก็น่าจะโดดไปฝั่งนั้นอยู่แล้ว ถ้าเกิดไอตัวของ carry 2ตัวเราไม่โดน stun ยังไงโอกาสที่จะชนะมันก็ยังพอมี 50-50 ให้เห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะ แล้วเหมือนแท้งผมจะตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่เคซันเต้ตัวเดียวแล้วคาม่าเหมือนจะโดนวารัสยิงไปเรื่อยๆอยู่แล้วเคซันเต้ผมเหมือนจะคืนชีพกลับมาจาก skill มันนะครับ แล้วตัวของวารัสยิงตัวของคาม่าตายไปเรียบร้อยนะครับ เป็นฝั่งผมที่ชนะไปตรงนี้ <laughs> ไอ้เชี่ยวารัสแม่ง diff จัดบอกเลยทุกคนเห็นปะวารัสคือแม่งเป็นตัวโคตรเก่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ลบแผงหลังโคตรดีก็อย่างที่บอกเลยครับว่าช่วงนี้บอร์ดไหนมีวารัสคือแม่งเก่งหมดเลยเว้ยทุกคน แล้วบอร์ดนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ วิธีการเล่นบอร์ดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับบอร์ดจิน Reroll เวอร์ชันใหม่ที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ แต่ว่าน่าจะโดนแย่งหลายคนนิดหนึ่งนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น meta มากๆนะครับ ผมไปลองกดมานี่คือเจอเกือบทุกเกมเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมอาจจะพูดมึงงงๆนิดนึงเพราะว่าผมอัดคลิปนี้มันดึกมากๆนะครับง่วงนอนเหลือเกิน เดี๋ยวลงไม่ทันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับก็เลยต้องแหกขี้ตามาอัดคลิปพากคลิปให้ทุกคนได้ดูในทันในเที่ยงพรุ่งนี้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันนะผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน